ได้บ่แสก็ดู โอ้โหมีหอดสร้าง นุ่นสร้างตัวนั้นน่ะ สร้างตัวหนึ่ง ได้เวลา
สวัสดีครับมันก็พบกับพญเดง่วงงามคือเก่าแล้วครับ ช่องเดชาอีสานพาเลาะมื้อนี้พญเดก็ดีพาเลาะเขาโคกเขาป่าครับ
ได้แต่เสียอยู่สีชมพูเด้อ
หาอยู่หากินฝนตกแล้วก็สิมีแนวอยู่แนวกินครับ
เอามาอีกนะเอาสีนะเอา
พร้อมทีมงาน สาวซ้ำน้อยครับมื้อนี้ ขอหาเป้าหมายก็หากินนุ่นครับมื้อนี้หาขุดกินหอกกินนุ่นหาอีหลอกอีง้อม
สีนี้เห็นหมานบ่สีนี้หมานบ่เห็นบ่สีนี้หมานเห็นบ่
ติดตามมาครับสิได้น้อยได้หลายสิได้ตามเป้าหมายบ่
เสียหลายสีฟ้าเด่นน่ะ ไปหมองมันมีกินนุนหมองนี้บ่ได้บ่มี เบิดข้อแค่สองตัว หายากครับพ่อพี่น้อง
โอ้ย
เสียงเธอ
ผู้หนึ่งผู้หนึ่งก้นนี่หยังอยู่พุ่นล่ะพูนน่ะ
ไปท่าแล้ว
แต่ว่าก้นนี่หยังพุ่น
ต้นหยังชวนอยู่ เห็นมา
บ่
ที่หลับต้นน้อยให้
อ่า
มันกกไหม มันคือกกไหมนะ
ได้บ่
เนี่ย คือกกไหมเพิ่นได้เปล่า
คนยากเด้อพี่น้องเอ้ยกินนู้น ได้บ่ยายได้หยัง
โอ้ยบ่ได้ดอกบ่มีออเดอร์แล้วก็บ่ได้
ผู้ละผู้หนึ่งอ่ะ พูดน่ะผู้หนึ่งอยู่พูดน่ะ
โครีสวัสดิ์เขาเว้ย
ได้ไป ได้ยักตัว โอ้คนบางอย่างได้ตัวเดียว ข้านหมดข้างไม่
เด้อเกี่ยวหมอมกันพี่น้อง เบาอ้อน นี่แซ่บแซ่บเนี่ยคุยเกี้ยวนี่บวมกับ
สมสม
แซ่บพี่น้องเอ้ย
มึงเมาน้อย มึงเมาโคกมึงเมาปลา มึงเมาก็บักพ่อเด้อ
น่าแข่งเครียดใช่ไหม
พักครึ่งพักครึ่ง
บ่คันแม่นไปน้ำหวานนี่มันสิมันบ่
ว่ารับไปหวานเนี่ย
นั่งพัก
หลังจากทีมงานสาวซ้ำน้อยเพิ่นหาอยู่หากินเขาโคกเขาป่าหาก้นกินหนอกกินนุ่นแล้วก็ มากันเศร้าเมื่อยพักผ่อนซะก่อนครับพี่น้องปวดแข้งปวดขามาเบิ่งผลงาน
ได้บ่แสก็ดู
ก็จะมีกินนุ่นสร้างกินนุ่นแดงครับกับแมงงอกแมงเงาไปละอีหลอกอีง้อมไปละครับพี่น้องครับแล้วแต่สิได้อิหยังละ อันนี้ก็จะพักกินข้าวกินน้ำพักเที่ยงพักหยังก่อนจะกลับบ้านครับพี่น้อง ทีมงานสาวสาวซ้ำน้อย เซาเมื่อย กินข้าวแล้วก็สิพักผ่อนก็เดินทางกลับบ้านครับ คลิปนี้ก็พ่อใหญ่เดก็ได้นำเสนอวิธีการทำมาหากินแบบบ้านๆ ครับ หาอยู่หากิน ถ้ามีฝนตกมาก็ของบ่อึดบ่อยากครับ แนวอยู่แนวกิน ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้พ่อใหญ่เดนำแน่เด้อ
พักเที่ยง พักเที่ยง
จะนำเสนอเรื่องราวต่างๆ ครับ หลากหลาย สีสัน ทั้งมีสาระ ทั้งบ่มีสาระครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้นำแน่ ช่องเดชาอีสานพาเลาะนี่แหละครับ
ส้มปลาด้วย
สวัสดีครับ
ต้องส้มปลาดิบ
เอาพริกวะ พริกนี่เนี่ย
แม่น อันนี้หน่อไม้